อ่าสวัสดีครับ ผมบอม bomyanapat นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาจัดหน้าจอ iPhone กันใน iOS สิบสี่ กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็รู้ว่ามันอาจจะ late นิดนึงนะครับ เพราะว่า iOS สิบสี่ เนี่ยมันออกมาประมาณแบบ หกเจ็ด เดือนแล้วเนาะ ช่วงนั้นที่มันแบบฮิตๆก็เลยแบบลง Twitter แบบเปลี่ยนหน้าจอ iPhone ใส่ไอคอนใส่ widget อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังอยากทำอยู่ดีนะครับ เอาจริงๆเหตุผลหลักเลยก็คือไปผ่านตาเจอวิดีโอหนึ่งเป็นแบบ iPhone Setup Tour ของ Channel ที่ชื่อว่า Canoopsy ครับ แล้วคือพอเห็นปุ๊บคือมันแบบ ตรงใจมากอะ่ะ คือในวิดีโอนั้นเนี่ยมันจะแบบเป็นแบบจัดจอ iPhone แนวมินิมอลแบบสีโทนแบบโทนเดียวกันไอคอนก็มินิมอลก็คือแบบตรงตาม taste ผมมาก วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาลองทำแบบนั้นบ้างในแบบของตัวเอง ก่อนที่เราจะไปจัดหน้าจอกันนะครับ เช็คโทรศัพท์ตัวเองให้ดีก่อนนะครับ ว่าอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ หรือยัง เพราะว่าถ้าเป็น iOS ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะทำไอ้พวกใส่ widget หรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับอ่าก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากทำตามมากก็เลย inspiration แบบใหญ่ๆ เบิ่มๆ ส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ย ขอให้เครดิตกับยูทูบเบอร์คนนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้วย ผมเนี่ยจะทำคล้ายๆกับ setup อันนั้นเลย แต่ว่าจะเป็น ธีมของผมเอง ก็คือธีมที่ผมอยากทำเนี่ยมันจะเป็นสีเทา สีดำ เป็นแบบ monochrome แบบสีดำนะครับ ดำขาวเทาอะไรพวกนี้ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์สีดำนะครับ ก็เลยแบบอยากให้มันคุมธีมคุมอะไร เออดู get ไหม get ไหมให้มันดูแบบเป็นโทนเดียวกัน เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น background ไม่ว่าจะเป็นไอคอน ไม่ว่าจะเป็น widget เนี่ย คือจะพยายามคุมให้อยู่ในธีมนี้ แล้วก็ เออ widget หรือไอคอนเนี่ย ก็คือจะทำพยายามให้มันเป็น เอ่อสไตล์มินิมอลนะครับ อ่าโอเคครับ มาเริ่มกันที่ดูกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ย setup หน้าจอของผมเป็นยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นจอตามไว้ตรงนี้ให้เลยนะฮะ อ่ะก็คือจะเห็นนะครับว่ามันก็ไม่ได้คุมธีมไม่ได้อะไรก็ดูเป็นหน้าจอโทรศัพท์ปกตินะครับ อาจจะมี widget อะไรหน่อยนึง ตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง หน้านะครับ ก็คือจะเป็นแบบพวกไอคอนพวกอะไรอย่างนี้ มันก็ดูไม่มินิมอลเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันแบบไอคอนเยอะไอคอนแยะไปหมดเลย อ่ะงั้นเริ่มแรกนะครับ เริ่มกันที่ background กันก่อนเลยดีกว่า อ่ะก็คือย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้เครดิตแบบเต็มๆไปเลยกับ Channel นี้นะครับ Channel Canoopsy อย่าลืมไปดูวิดีโอเขาด้วยนะครับ ก็คือ background ของผมเนี่ย มันคือ <laughs> เรียกว่า background เดียวกับเขาเลยดีกว่า แต่ว่าสีเนี่ยผมมาเปลี่ยนให้มันเป็นโทนเทากับดำก็คือทำเองใน Canva นะครับ เพราะว่าผมแบบพยายามไปหา background แบบมินิมอลมินิมอลมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ แต่มันก็ยังไม่มีแบบ background ไหนโดนใจเท่าอันที่เขาโชว์ในคลิปนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบ เออทำเองเลย <laughs> ทำเองเลยแบบนั้น ชอบรูปแบบนั้นมาก ก็คือแบบให้เครดิตแบบเต็มๆเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งตอนเราตั้งเนี่ยให้ปิดไอ้ perspective zoom นะครับ อันเนี้ยให้ปิดไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะไปใช้ widget ที่ถ้าใช้ Perspective Zoom เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวคอยติดตามดูว่ามันคือจะ widget อะไรนะครับ อ่า แล้วก็เซตไปเลยครับ set both นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ อืม step แรกเสร็จแล้ว กับการเปลี่ยน background ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ไปเลือก background ที่สวยๆ minimal minimal อะไรอย่างนี้มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นไอคอนนั่นเอง ไอคอนเนี่ย ผมโหลดมาจากเว็บหนึ่งนี่ฮะ ผม search ว่า minimal iOS สิบสี่ icons นะครับ แล้วก็ลิงก์แรกขึ้นมาผมก็กดเข้าไปแล้วก็โหลดมาเรียบร้อยเลย เดี๋ยวใส่ลิงก์นี้ไว้ข้างล่างด้วยจะได้กดโหลดง่ายๆกันนะครับ ก็คือกดโหลดเข้าไปตรงนี้เลย มันก็จะไปโผล่ในไฟล์ของเรานะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว นี่ฮะ หน้าตาไอคอนมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นสีดำพื้นหลังสีดำตัวไอคอนสีขาว แล้วก็ดูมินิมอลมากๆ ก็คืออันนี้มันเป็นไอคอนฟรี มันได้แค่สีดำนะครับ แล้วมันก็ตรงกับธีมที่ผมอยากได้พอดี มันก็เลยไม่ต้องซื้อนะฮะ ถ้าใครอยากได้สีดำก็โหลดตามอันนี้ แต่ว่าจริงๆมันหาง่ายมากเลยครับ search ใน Google search ว่าไอคอนอยากได้แนวไหนสีไหนก็คือ search ไปนะครับ แล้วก็ดูอันที่เข้ากับที่เราอยากทำ ต่อไปนะครับก็คือพอเราได้ไฟล์ไอคอนมาแล้วใช่ไหม ก็เหลือการเอาไอคอนมาใส่ในหน้า home screen แล้วแหละ ให้ไปที่แอป Shortcut นะครับ นี่ Shortcut อ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมทำ Shortcut เผื่อไว้แล้วเนาะ วิธีการที่เราจะเอาเออไอไฟล์พวกเมื่อกี้เนี่ย มาใส่ให้มันเป็นหน้าไอคอนแอป ให้เรากดไปที่บวกที่มุมบนขวานะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ add action แล้วก็ scripting ไอตัวที่มันเป็นตัว X เนี่ยสีเทาครับ แล้วก็เปิดกดไปที่ open app อ่ะเสร็จแล้วให้เราไปกดที่ open มันจะให้เลือกว่าเราอยาก open app อะไร อ่ะเราอย่างแรกอ่ะสมมุติเราอยากทำรูปโทรศัพท์ ก็คือไปที่ phone นะครับ นี่ฮะ กด phone หมายความว่าเวลาเรากด shortcut นี้แล้วอ่ะ มันจะไปเปิดแอป phone เนาะ เสร็จแล้วเรากดที่ next อ่ะตั้งชื่อ shortcut ให้มาหน่อยนะครับว่า phone อ่ะอ่ะผมเคยตั้งมันไปแล้วนะครับ phone หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะพอเราได้ shortcut แล้วนะครับ กดไปที่จุด สาม จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดที่จุด สาม จุดอีกทีหนึ่ง แล้วก็กด add to home screen ครับ เสร็จแล้วเราต้องการใส่ไอคอนที่เราโหลดมา ให้แตะไปที่เนี่ยฮะ รูปไอคอนข้างๆคำว่า phone หนึ่งเนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วมันจะให้มีเลือก choose file นะครับ อ่า แล้วเราก็ไป locate ไฟล์นั้นๆที่อยู่ในแบบโฟลเดอร์ไหนก็ตามในโทรศัพท์ของทุกคนนะครับ อ่า เลื่อนหา อ่า ไอตัว phone เนี่ย ก็คือผมก็อยากให้มันเป็นรูป phone นะครับ ก็กดไปที่ phone นี่ครับ ง่ายมากๆ เราก็จะได้ไอคอนหนึ่งไอคอนแล้วนะครับ กดไปที่โทรศัพท์ อ่ะ ถ้าเรากด add เลยตอนนี้เนี่ย ไอชื่อที่มันอยู่ตรงไอคอนมันก็คือจะเป็นคำว่า phone หนึ่ง ก็คือให้เปลี่ยนเป็นชื่อแอป ที่มันเป็นอยู่แล้ว แต่เนี่ย trick พิเศษครับ ถ้าอยากเพิ่มความมินิมอลเข้าไปอีกนะ แบบขั้นสุดให้ลบออกครับ แล้วก็พิมพ์ space bar แค่อันเดียว อ่า แล้วก็กด add ครับ ปึ๊บ add ไปที่ home screen แล้ว อ่า เห็นไหมฮะ มันดีต่อใจมากครับ มันมินิมอลมากๆ ก็คือเป็นแค่ตัวไอคอนอย่างเดียว ไม่มี text ไม่มีอะไรมาลกสายตานะครับ เป็นความมินิมอลอย่างแท้จริง อ่ะ แล้วก็แค่ทำขั้นตอนเดิมเนี่ย กับแอปอื่นๆ ที่เราอยากให้มันมาอยู่บนหน้าจอ เดี๋ยวผมก็จะทำกับแอปที่อยากให้มาอยู่ในหน้า home screen นะครับ โอเคครับทุกคน อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมเหลือหน้าแอปแค่หนึ่งหน้า home screen แล้วนะครับ แล้วก็เหลือแอปที่ผมใช้แบบจริงๆเนี่ย ผมมานั่งคิดดูแล้ว เหลือแค่สี่แอปเองนะ อันนี้คือความมินิมอลแบบสุดขีดนะฮะ แต่นอกเหนือจากสี่แอปนี้เนี่ย ผมก็คือยังอยากใช้ประโยชน์จาก widget อยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปใส่หน้าต่อไป แต่ว่าไอ้หน้าแรกของเราเนี่ย อยากให้มันมินิมอลมากๆก็เลย นี่แหละฮะสี่แอปแบบ Essential ก็คือจะมี ไลน์ นะครับที่ต้องกดเร็วๆมาตอบแชทนะกันนะครับ ต่อไปก็คือ MyFitnessPal หรือว่าแอปที่เอาไว้ track พวกอาหารดูเอ่อค่าในอาหารนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นแอปเอ่อเชื่อมกับที่เครื่องตรวจน้ำตาลของผมนะฮะ แล้วก็แอปสุดท้ายแอปที่สี่เนี่ยก็คือแอปโอนเงินนะครับ แอป K Plus ของผม แต่ก็คือถ้าจะให้ไอ้สี่แอปนี้เนี่ยมันลอยอยู่เฉยๆด้านบนหน้า home screen ของเรามันก็คือมันยังดูธรรมดาอยู่นะครับ ก็คือนี่เลยฮะ ก็เลยอยากให้ทุกคนรู้จักแอปแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Yidget นะครับ นี่ เป็นแอปหน้าตาสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้เจ้าแอปนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมีพื้นที่ว่างใน home screen ของเราได้นะครับ ที่ผมหมายความว่าอย่างนั้นคือหมายความว่าอะไร ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ อันเนี้ยถ้าเราจะลากมันมาวางตรงนี้เนี่ยปุ๊บมันก็คือจะเด้งกลับไปที่เดิมนะครับ ไอ้เจ้าแอปนี้เนี่ยมันคือจะเป็น widget ที่จะมากินพื้นที่บนหน้าจอของเรา ก็คือจะสามารถทำให้เราดันแอปพวกนี้เนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างได้นะครับ คือเหตุผลที่ผมอยากดันมาอยู่ข้างล่างเนี่ย นอกจากมันจะดูดีแล้วนะครับ ก็คือมันกดง่ายฮะ มันมาอยู่มุมขวาล่างเนี่ยสำหรับใครที่โทรศัพท์หน้าจอใหญ่ๆด้วยนะครับ ยิ่งแบบเอื้อมไปแตะมุมซ้ายบนเนี่ย มันคือจะต้องเอื้อมยากเนาะ ความเป็นมินิมอลของเราเราต้องใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ก็คือจะดันให้มันมาอยู่มุมซ้ายมุมขวาล่าง โอเคครับ กดเข้าไปที่แอป Yidget นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยแอบมาทำไว้ก่อนแล้วนิดนึง ก็คือเวลาเราทำเนี่ย ก็คือกดไปที่ create นะครับ แล้วก็ให้เลือก wallpaper ที่เรา เออใช้เป็น wallpaper หน้าจอ แล้วก็เขาให้เลื่อนแล้วก็ให้ scale นะครับ เราก็กด save ที่ปุ่มมุมขวาล่างเนี่ยครับ แล้วก็เอารูปนั้นไปเป็นตั้งรูปหน้าจออีกทีเผื่อมันไม่ตรงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือผมทำให้มันตรงแล้ว แล้วก็มากดค้างครับ edit home screen แล้วกดที่บวกมุมซ้ายบนนะฮะ อ่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่นี่ฮะ อันสุดท้าย Widget ซึ่งสิ่งที่ผมชอบของแอปนี้เนี่ย มันไม่มีชื่อแอปด้วย เนี่ย เห็นไหมครับ อันอื่นมันจะเป็น to do list to do list weather อะไรพวกนี้ TikTok แต่เนี้ยมันไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราลาก widget มันไปวางแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีชื่อขึ้น ถ้ามีชื่อขึ้นมันก็คงจะดูรกตาอีกเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ กดที่ widget อ่ะ เอา widget อันใหญ่มาก่อน add ไปเลยนะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันดันลงมาแล้ว แต่ถ้าของทุกคนยังไม่เหมือนของผมเนี่ย ก็คือให้กดค้างไปที่ widget ก่อนนะครับ แล้วให้ edit แล้วก็เลือกว่ามันไอหน้าที่เราอยากให้มันกินที่อยู่เนี่ย มันคือด้านบนหรือด้านล่าง ก็คือเลือก top หรือ bottom นะครับ อ่านี้เราอยากให้มันอยู่ด้านบน ก็คือเลือก top ไป อ่ะ เสร็จแล้ว มันก็ยังเป็นแนวแถวอย่างนี้อยู่นะครับ เราก็ อ่ะ เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง edit home screen เพิ่มอันเล็กบ้างนะครับ นี่ฮะ อย่างที่อธิบายเลย พอเรา add มาแล้วเนี่ย เรา มันยังไม่รู้นะครับว่าเราต้องการปิดส่วนไหนของจอ กดค้างไปที่ widget ก่อนนะครับ edit แล้วก็ position มันคืออะไร มันคือ bottom left ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ แค่นี้ง่ายมาก เราได้กันแล้วนะครับ หน้าแรกของ home screen ของเรา มินิมอลมากๆ แต่ต่อไปเนี่ย มันยังมี widget อีกบาง widget ที่ผมใช้เป็นประจำ แล้วก็อยากจะให้มันอยู่บนหน้า home screen ก็คือไปหน้าที่สองกันนะครับ แอปต่อไปที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักเนี่ย ชื่อว่าแอป To Do List ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ไอเจ้าแอป To Do List เนี่ย มันก็คือแบบเป็น To Do List แบบมินิมอลจริงๆ แบบมันมีไว้แค่ใส่ To Do List ของเราแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาใช้เป็น To Do List ครับ ผมเอามาจดโน้ตอะไรต่างๆ ที่ผมแบบสามารถแบบเปิดหน้าจอมาปุ๊บ เอ้ย ดูได้ทันทีเลยว่า เออสิ่งที่เราจดไว้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผม add widget มาก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงครับ อ่ะ ลากไปที่อีกหน้าจอหนึ่งนะฮะ อ่ะ เรียงใหม่ครับ ไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เรามาดูกันที่ widget นี้ครับ widget นี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันดี นอกจากมันจะแบบใช้งานได้อย่างแบบ practical มากๆแล้วเนี่ย เรายังสามารถกดเข้าไปที่แอปนะครับ แล้วเรายังเลือกธีมได้ด้วยครับ เลือกว่า background เนี่ยอยากได้เป็นสีอะไร แล้วก็ตัวอักษรอยากได้เป็นสีอะไร ซึ่งผมเนี่ยก็คือจะเป็นเทาขาวประมาณนี้นะฮะ ก็ดูดีแล้วนะ ก็คือเอาให้เข้าธีมของทุกคน อ่ะ สีเทามันอาจจะยังไม่ตรงมาก อ่ะ ลองดูก่อนว่ามีสีเทาอื่นหรือเปล่าที่มันตรงกว่านี้นะฮะ เข้มหน่อย เป็นไง อืม ก็โอเคนะฮะ อ่ะ ซึ่งนอกจาก to do list แล้วเนี่ย ผมก็ยังใช้แบบ เออ ยังอยากใช้ widget นาฬิกาอยู่ iOS สิบสี่ มันดีอย่างเงี้ยครับ widget เราสามารถ เนี่ย ลากมานะครับ แล้วก็วางทับมันไป ให้มันทับกันได้ครับ ซึ่งนาฬิกาของที่มันติดมากับโทรศัพท์อยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นธีมสีเทาสีดำอยู่แล้วนะ ผมก็โอเค มันมันดูดีนั่นแหละ มันมันมันใช้งานได้ดี เพราะว่าเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็คือจะเป็นแอปนาฬิกาเลยนะครับ ผมใช้บ่อย อ่ะ แล้วเราก็สามารถเลื่อน เลื่อนดูได้ อ่ะ เป็นไงฮะ เข้าธีมหมดเลย อ่ะโอเคครับทุกคน ขออัปเดตหน้าที่สองของผมนะครับ สรุป Final Form ของมันแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มุมซ้ายบนจะเป็นไอที่จดโน้ตของผม เรียกว่า to do list นะครับ กับแอปนาฬิกา ซึ่งมันก็ธีมเดียวกันหมดเลย ส่วนตรงกลางหน้าจอที่มันเป็นแถบยาวๆเนี่ย แบบอยากให้มันดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็น widget แบตเตอรี่ของผม ก็คือเอาไว้ดูแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ แล้วก็accessory ต่างๆ ของที่เราใช้ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือจะเป็น widget ของแอปเอ่ออีเมลนะครับ อีเมลที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นแอปชื่อ Spark อ่าถ้ามีเวลาก็คือจะไปลง detail ในคลิปอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็คือจะเป็นแอปที่ใช้เหมือนแบบพวกแอป Gmail เนี่ยแหละ แต่มันจัด Inbox ให้ดีกว่านะครับ ก็คือเอามาเป็น widget สามารถดูแบบพวก Inbox เราได้เลยตอนนี้นะครับโอเคครับ สุดท้ายนะครับ ขวาล่างก็คือแอป Todoist อันเนี้ยจะเป็นแอป To Do List ที่ใช้จริง ๆ และที่เราเข้าไป add แล้วมันเอ่อไปใส่ในปฏิทินของเรานะครับ ก็คืออันนี้เนี่ย เอาไว้จะได้ดูว่ามีอะไรต้องทำบ้างนะฮะเอาโอเคครับ นี่แหละครับ แค่นี้การจัดหน้าจอ iPhone ใน iOS สิบสี่ นะครับ ให้ดูมินิมอลให้ดูคุมโทน ก็คือประมาณนี้ฮะ สุดท้ายแล้วมี สอง หน้าหน้าแรกในนี้นะครับ แล้วก็หน้าที่ สองทำง่ายมากๆ แล้วก็ดูดีด้วยนะครับ อ่ะก็คือแค่นี้แหละครับ กับการจัดหน้าจอ iPhone ใน iOS สิบสี่ ให้ดูมินิมอลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ